สบายดีพี่น้องปองไปอายสายยิง ก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปแล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ตะดุยละพาพี่น้องมา <laughs> เป่งน้ำหน้าได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้มีอย่างใดไปเป่งน้ำหน้า อะไร ว่าตกน้ำ <laughs> ไก่ไก่แม่ไก่แม่ตื่นบุลงลงลูกลง อะไรดื้อเถอะเดี๋ยวนี้ ลงลงลงมาแม่มาแม่มาแม่ มาเป่งน้ำหน้าพี่น้อง ลงมาแม่มาแม่ ดื้อได้ดื้อได้เถอะนะ เป่งน้ำหน้าแล้วก็
เป่งน้ำออกจากไหหน้าให้หวานเขาได้ วันคืนนึงนะพี่น้อง วันคืนนึงแล้วก็เป่งนะยันฝนมา หอยเชอรี่เป็นหลายเลยพี่น้องโอ้โห อันแม่เตี้ยเอากาบทุเรียนมาปิด ให้หอยให้หอยกินว่าไงกันเนาะ ก็จะพาพี่น้องเลย เก็บหอยไปน้ำอะไรวะเนาะ เป่งน้ำหน้าเป่งน้ำหน้ามันอีกเนาะ ฝนตกอยู่ใครอยู่แล้ว
ไปเลยพี่น้องผู้ผู้หลง ลุงเดินนำหน้าวันนี้ <laughs> นี่แลนก้อนเลยได้พี่น้องเอ้ยเป่ง ลงมาเป่งน้ำเอาละเห็นพี่ช่างเนาะโอ้ยบุลงเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เห็นเพลตีงนี่ไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม อืมเบิ่งความดื้อของเพื่อนผู้เหยียบหาผู้ เหยียบเหยียบหา เห็นเพลตีงนี่ค่อยก็ไหลเลยเลยนี่ น้ำหน้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปไปหาไปเร็ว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  หอยหลายพี่น้องเลย หอยเสลีโพด โพดโพหอยเสลีก็ เนี่ยลงไปเป่งอีก สองทางสามทางก็ น่าจะ เนาะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน้ำโอ้น้ำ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  โอ้น้ำมันจะลาพี่น้องเพิ่นหยางหยองเลยเพิ่นก็เลย เพิ่นก็คงจักความได้ ลงก็ได้ มื้อนี้ ดีใจมื้อนี้ได้ลงมานา <laughs> มันลงมันดีจือมันฟื้นนะ มันฟื้นมันได้ลงปกติแล้ว มันบ่ค่อยได้ลงมาหรอก เพราะ มีมีเยอะมันลงมามันลงมามันดินขี้ตมพี่น้อง แมบน้ำคือควายเนี่ย แล่นยกไปยกมาจังนั้นเขาก็ลงน้ำ ฮอดพูดแล้วพี่น้องพู ไปแล้วพู เอาก็เราทำการเป่งน้ำเนาะพี่น้อง นานว้าวอะไรยังไม่ทันได้จบได้พี่น้องฮะ ยังไม่ได้สูดความฮะเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งฮะแมบน้ำแล้วนะ ว้าวยังไม่ได้สูดความ ไปลงแมบน้ำปันควาย ก็มาเป่งอยู่ทางนี้อีกทางหนึ่ง นะพี่น้อง แหมมาเลยพี่น้องเลยลงไป ไปเร็วไป ไปแล้วพี่น้อง นาง เอาเป่งทางน้ำ อ่าเป่งน้ำ เอ๊ะเอ๊ะโทษน้ำน้ำน้ำ เอ๊ะน้ำมันจะไหล ไปเร็วลูกไป ไปเร็ว แลนก้อนนะแลนก้อนนะ เร็วเร็ว ไปแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวไปเป่งอีกทางหนึ่งแล้วก็ เอ๊ะเป่งอีกสองทางเนาะ เพื่อที่ละ ไหลน้ำออกให้เพื่อเบิดว่าไง ไหลน้ำออกเพื่อเบิด อันนี้ก็ตะกร้าตะกร้าลุงเพื่อนพี่น้อง แต่หากโอ้ หอยเอ็ดคักน้ำกระโทม บ้านเข้าผัดน้ำพอดีมา เป่งอีกจุดนี้จุดหนึ่ง เนาะ ขึ้นเลยได้นี่ เป่งอีกทางหนึ่งขึ้นเลยได้นี่ หลงดีเจอพี่น้องได้ ได้ลงมาดินทงนา <laughs> ปกติแล้วมีค่อยได้ลงมานะพี่น้อง แหลนหวนอยู่ มีเยอะเพิ่นลงมากันยันเพิ่นดินน้ำเลยพี่น้องมาลง คันเห็นน้ำในนี่โอ้ยคักกระแทะ มาเร็วมามามาไปไปไป ขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะลูก ไปขึ้นไปนี่กู ยัง อะไรพี่น้องลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้วเราไปหาหาเพลือบานนี่ ไปหาเพลือเอา นายพรานใหญ่เฮา เบิ่งนายพรานใหญ่พี่น้อง <coughs> หายัง หายังนายพรานหืม นายพรานใหญ่เฮาโอ้ ไปได้ไปได้พี่ได้คอยชิไปพี่เลยได้เฮา เดินนำหน้าแล้วพี่น้อง เดินนำหน้าเลยนายพรานใหญ่เฮา อืมอืมอืม เอาแล้ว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 เห็นพี่ตังบ่นี่ เอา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  เห็นพี่ตังเอาเอาเอา เห็นพี่ตังนายพรานนายพรานเห็นพี่ตัง ฮะ เอาแล้วบาทนี้เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วโอ้ยไปแล้วบาทนี้พี่น้องเอ้ย ไปแล้วบาทนี้ ไปแล้วโอ้โหพี่น้องโอ้โห ไปแล้ว โอ้ มาแล้ว มาใส่ เล่นน้ำโอ้โห เล่นน้ำมากพี่น้องปืนแห้ง อ้าวเจ้า ไปเล่นน้ำมั่งเลยลูก ไปเดิน ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กันเนาะ ยามมาพอสมาพาควรเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขึ้นเมื่อตัวบาทนี้ ไปแหละนำนาเลยนายพรานใหญ่เฮา เอาเลยได้ซอกแซกซอกแซกอีกเลยได้พี่น้องเมื่อกี้นี่ไปดิ้นน้ำพี่น้อง หาเล่นน้ำ จักไปเล่นทั้งเริ่มมาเปื้อน ขอดยอด สำหรับคลิปนี้ก็ยามพอสมาพาควรเนาะจะดูขอขอบมขอบเจอพี่น้องวงฝ่าย ไปอายใส่ยิงเนาะที่แบบมาเป็นกำลังแรงกำลังแรงเจอ อ่าไปไงดูยูเซอร์เนาะหรือว่ายูเซอร์สตูดิโอ ก็ขออนุญาตจบคลิปลงสำนีเด้อพี่น้องผม บ๊ายบายครับผม จบด้วยบรรยากาศลงนำทางแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้องดีใจแห้งมื้อนี้ ดีใจแห้งได้ลงทง <laughs> ได้ลงไปดินน้ำพี่น้องเลย จากจักแลนไปเฮาที่เลยไปดินนะ นี่ธรรมดาเลย